สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT นะครับ กล่องคนนี้นะครับ ช่างเป้มีเครื่อง macbook นะครับ
แต่ว่า พี่แนะนำว่าต้องทำอะไรเราจะแบบต้องทำความสะอาดอะไรปะ
โมเดลเอสองหนึ่งห้าเก้า นะครับ
อ่าใช่ครับก็มันมันเดี๋ยวผมแกะผมต้องทำความสะอาดให้อยู่แล้ว
เดี๋ยวให้ดูโมเดลหลังเครื่องนะครับ
ได้ได้
โมเดล เอ สองหนึ่งห้าเก้า นะครับ เป็น macbook Pro ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เครื่องเนี่ยมาในอาการเปิดไม่ติดนะครับ ตอนนี้ก็ซ่อมจนเปิดติดแล้ว ครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าซ่อมในส่วนไหนไปบ้างนะครับ โอเค
ทักเข้ามาได้เลยค่ะ
นะ
พิมพ์ชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาค่ะแล้วก็รหัสปลดล็อกด้วย
ก็เดี๋ยว ผมขออนุญาต พับจอนะครับ อันนี้จะเป็นสภาพตัวเมนบอร์ดนะครับของตัว
ฮัลโหล
เอ สองหนึ่งห้าเก้า นะครับ
เออมีอะไรนะ
รุ่นนี้ก็บอร์ดตัวบอร์ดเนี่ยจะคล้ายๆกับรุ่น เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด นะครับ
อะไรนะ แจ้งแจ้ง
แต่ว่า จะเปลี่ยนจากฮาร์ดดิสก์ที่ สามารถถอดได้เนี่ยก็จะเป็นแบบฝังบนตัวเมนบอร์ดแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว ฮาร์ดดิสก์นะครับ เครื่องนี้มาในอาการที่ไฟ ไม่เข้านะครับ มี มีตัวช็อตอยู่นะครับ ก็คือช็อตในลาย พี พี bus ลาย พี พี bus เนี่ยก็จะเป็นลายไฟหลักนะครับ ลายไฟสิบแปด
ไม่ทราบว่าที่นี่เขาขาย
โวลต์นะครับสิบสามโวลต์
เอยยาง
ไฟเนี่ยจะเข้ามาจากทางดีซีตรงนี้นะครับ
ยางไม่มีค่ะยางมันจะเป็นตัวเฉพาะที่มาตอนที่ซื้อเครื่องเท่านั้น
ตัวเนี้ยจะขึ้นช็อตห้าโวลต์เลยนะครับ ไฟเข้าแค่ห้าโวลต์นะครับ
ไม่มีที่สั่ง
เพราะว่าภายในชุดชาร์จเนี่ยยังมีจุดช็อตอยู่
แนะนำให้ลูกค้าใช้เป็นพวกสติกเกอร์สีดำ
อันนี้ที่จะตอบ
ทีนี้ผมก็ได้ทำการไล่ไฟนะครับ
สามารถตัดเข้าไปในติดได้เลยค่ะ
คราวที่แล้วที่
แล้วที่นี่ไม่มี
ไล่เสร็จ
เขา
ขายใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
ก็ไปเจอในส่วนของตัวลำโพงนะครับในส่วนนี้
แบบสั่งออนไลน์ได้ป่ะสติ๊กเกอร์
ชุดนี้นะครับที่มันยังมีช็อตอยู่
สติกเกอร์อะไรก็ได้ สีดำค่ะใช่
ก็เลยทำให้ไฟเนี่ยมันตีกลับ
หนังไก่หรือสติกเกอร์พันสายไฟได้หมดเลย
ไปที่คอยชาร์จนะครับทำให้ ตัวระบบชาร์จเนี่ยมันเกิดการช็อตอยู่นะครับ ตัวไฟเนี่ยมันก็จะไม่จ่ายไฟ ยี่สิบ โวลต์ไปนะครับ จะจ่ายแค่ ห้า โวลต์แทน
ก็ตรงเนี้ยที่ไม่มีข้อมูล
ทีนี้การแก้ไขนะครับ พอเจอจุดช็อตแล้วเนี่ยเราก็จะทำการจ่ายไฟนะครับ
นั่นเป็นไปก่อนนะ
อย่างเช่นตัวนี้นะครับ
สักครู่นะคะรอรับเอกสารแป๊บนึง
ในลายเนี้ย ขึ้น ศูนย์ โอห์มนะครับ ก็ให้ทำการจ่ายไฟ สาม โวลต์เข้าไปนะครับ จ่ายไฟ สาม โวลต์เข้าไปที่ตัว C ตรงนี้นะครับ หรือว่าตัวไหนก็ได้ เพราะว่า ลายมันเชื่อมถึงกันหมดนะครับ ในชุดนี้ พอจ่ายไปแล้วเนี่ยก็เจอตัว C นะครับ ตัวนี้นะครับร้อน นะครับ แล้วก็ ตัว C ที่อยู่ตรงทางด้านด้านนี้นะครับ ที่ร้อน ก็ได้ทำการเปลี่ยนไปนะครับ พอเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย ทางผมก็ได้ทำการเทสนะครับ ตอนนี้ก็ เปิดติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับสักครู่ อ่ะเดี๋ยวให้ดูกระแสนะครับ ตอนนี้กระแสเป็น สิบเก้าจุดห้า นะครับ แล้วก็ สองจุดเก้าแปด แอมป์นะครับ ตอนนี้ก็คือไฟกำลังชาร์จอยู่นะครับ ถ้าเครื่องไม่มีแบตเตอรี่เนี่ย มันก็จะขึ้นแค่ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเก้า นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นไปเกือบถึง สาม เลยนะฮะ เพราะว่าตัวแบตเตอรี่นะครับกำลังทำการชาร์จไฟอยู่นะครับ ตอนนี้ได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ
ไม่ต้องมีนะคะ
อ่ะ touch bar นะครับ ทำงานได้ตามปกตินะครับ สามารถปรับเพิ่มแสงลดแสงได้นะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวรอ แป๊บนึง
ในส่วนของตัวกล้องนะครับ กล้อง Photo Booth นะครับ ตัวนี้
วัดหอยหก
อ่ะ ใช้งานได้อยู่นะครับ ฟังก์ชันอื่นๆก็ยังสามารถใช้งานได้นะครับ เช่น Wi-Fi นะครับ ไว้ค้นหาสัญญาณเจอนะครับ Trackpad นะครับ คีย์บอร์ด touch bar นะครับ ใช้งานได้หมดเลยนะฮะ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่มีเครื่องรุ่นนี้นะครับ อยากจะส่งเข้ามาซ่อมนะครับ ทางร้านก็รับซ่อมอยู่นะครับ หรือจะเป็นรุ่นอื่นนะครับ ใน MacBook Pro รุ่นอื่นๆ
โอ้โหขอโทษค่ะ
ปี ตั้งแต่ สองพันสิบ ขึ้นมานะครับ ก็รับซ่อมนะครับ macbook Air ก็รับซ่อม จริงๆก็รับซ่อมอุปกรณ์ของ Apple เกือบทุกอย่างเลยนะครับ
เดี๋ยวยังไม่ต้องปิดนะคะเราขอคิว ซีเพิ่มนิดนึง
ทางร้านเนี่ยก็มีสาขาให้เลือกมากมายเลยนะครับ มีทั้งหมด ห้า สาขานะครับ ตอนนี้จะมีอยู่ที่ Mega Bangna นะครับ Terminal Asok Union Mall ลาดพร้าวนะครับ เดอะมอลล์บางกะปิ แล้วก็ที่สำนักงานใหญ่อยู่ที่ประเวศนะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่สะดวกจะเข้ามานะครับ ก็สามารถ walk in เข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าจะสอบถามข้อมูลก่อนก็ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเนี่ยอยู่บนหน้าเว็บไซต์ Smile ไอ ที Service นะครับ
แบตเตอรี่ปกติ
อืมโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่ไลฟ์สดหน้านะครับ ไลฟ์สดนี้ก็เดี๋ยวขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณพี่นิวด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ